อดทน
คำว่าลืมก็อย่าว่าลืม
เป็นคนต้อง ทำใจชีวิตต้อง
เป็นลืมลืมก็เป็นลืมอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ก้าวไปแม้เจอปัญหาก้าวไปแม้เจอปัญหา ต้องขึ้นสูงๆแบบนี้ มันเข่าโพด ดิ่งลงไปจัง ยืดจนคว้าแล้วน่ะยืดขึ้นสูง เอาไหม
อย่างนี้ได้ทั้งคืน
มันเศร้าเข้าใจไหม เพลงเจ้าอ่ะเพลงให้กำลังใจเจ้ามันเศร้าอ่ะ เฮ้ย โอ้ยลองเพลงเศร้าลงเศร้าลง มันสู่มองไหนอ่ะ เอาไปเอาไปเพลงเจ้ามันต้องสู้ต้องร้องหลังมีพลังมันไม่โอ้ยเศร้าแล้วเด้
ใช่
มันบ่ได้มันเป็นเพลงให้กำลังใจเพลงปลุกกำลังใจมัน
ใช่ถูกต้อง
ชีวิต
ต้องสู้ เนี่ยชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ
เออแบบนี้สิ
ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆว้า
มันเชื่อไอ้พอด <laughs>
ชีวิตต้อง เป็นผู้ไม่แพ้
ในนี้มันไม่หวานหรอก
ไม่เคยคิดจะอ่อน
มะนาว
ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆโอ๊ยเอาเด้ ยายฟังยายก็จะให้น้ำ
อ่า
จะเศร้าเพลงให้กำลังใจตอนให้มันเปิดหนังๆหนดเปิดเพลงให้กำลังใจอ่ะ เป็นบ้าเปล่า
อันนี้มันเป็นเพลงปลุกใจเนาะเพลงความ
โอ๊ย ยายฟังยายก็จะให้น้ำมันเป็น
เพลงคล้ายๆเพลงปลุกใจตัว
เพลงให้กำลังใจ
เพลงปลุกใจเพลงปลุกใจถูกต้องแล้วลุงพูดถูก
เองอ่ะแต่แกร้องเศร้า
เจ้าต้องมีกำลังใจ
มันต้องฮึกเหิม
คนฟังเขาอยาก สู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้ อันนี้โอ๊ยสาวแล้วสาวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เอาไหม
เอาไหมเพลงปลุกใจเอาขึ้นมา
เป็นหมาเพลงมีกำลังใจนะกีตาร์ก็หาวในกีตาร์นั่นน่ะ หาวในกีตาร์นั้น โอ๊ยเพลงใดก็มีแต่เพลงเศร้าๆเพลงข่อยก็เศร้ามา
เออ
FC มาแล้ว
แห้งแล้ว
คอยสีหายน้ำแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ้ากันว่าแน่น่ะท้องฟ้ามืดดำข่อยเหมือนเมื่อก่อนน่ะพอจีลองฟ้ามืดดำคือเจ้าบ่ได้ได้เพลงข่อยน่ะมันต้องเศร้าเข้าใจบ่เพลงเจ้ามันต้องเพลงมีพลัง เจ้าจี
อัด
ชีวิตต้องสู้ ไม่แพ้
เข้าไปนั่ง
เจ้าแพ้ตั้งแต่เจ้าร้องบทเลยเอาไหม บ่ผ่าน
พยายาม
ที่ต้องสูงมีพลังเพลงนี้เพิ่มพลัง
อยากได้ได้หมด
เอาบ้างเนี่ยเบิ่งเห็ดหน้าดีๆ เห็ดอยู่ว่ามีพลังนั่นเศร้าโพดโอ้ยฟังยังบ่รอด เอาไหม ห่าวจังหน่อยอาจารย์ ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆขยันอดทน
เอ อ นั่นละนั่นละ
เป็นคน
ต้องทนทำใจ
เออ จังสันละมักยายเริ่มมักแล้วเอาไหม โอ้ยกี่ยายเศร้าอยากให้น้ำมือ
ทำใจ
เพลงอย่าง
โอเค
ให้กำลังใจก็เศร้าแท้ ชีวิตต้องสู้ผู้ไม่แพ้
ดู
ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ
ดูเกรงหน้าท้อง
ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆ ขยันอดทน เป็นคน
ดูท้อง
ต้องทนทำใจ
ดูท้อง
ใจ
ดู โอเคนะคะคลิปนี้ไป
เอาดีๆตั้งใจโอ้ยยายสิฟังต่ออยู่นี่
สวัสดีค่ะ
มาต้องเปลี่ยนเป็น
ยายฟังแล้วยายเศร้าไปหรอ โอ้ย
ไปแม้เจอ
ฟังยำได้เศร้ายำนั้นเลย
ปัญหา
น้องจะจบเพลงก็ยังเศร้าอยู่เลยมีกำลังใจมองใด
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมาดา
ต้องสู้อยู่อย่างมานะ
แม้เจอปัญหา
ปัญหา
มันคงไม่ได้ ขยันอดทน ทนต้องทนทำใจ
เดี๋ยวระวังโรคเก่ากำเริบนะ
เดี๋ยวได้ใส่เข็มขัดแชมป์โลกอีก
ฟังเพลงเจ้าเราไปเศร้าน้ำเว้ยมันเพลงให้กำลังใจเพลงเจ้านั่น
ดนตรีสูงไม่ไหวละบัดเนี่ย
ฟังสามรอบ
สูงไม่ไหวละ
ฟังสามรอบเพลงเศร้า
หัวเราะน้ำตาเล็ดเลย
เพลงเป็นเพลงเป็นหมด
โอ้ย เอาผู้ใดร้องมันแบบมีพลังแน่ไหม
เล่นบ่ ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานะมาทุกคนเปลี่ยนบ้างสิอะไรเนี่ย
เออ
เออ
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานะ
เออ
ชีวิตต้องสู้
เออ
ยังก็คือผู้ไม่แพ้ไม่ยอมคิดจะอ่อนแอ
ไม่ยอมแพ้ไปง่าย
เออ คือ
ขยันอดทนเป็นคนต้องทนทำใจ ต้องสู้ต่อไป
อ้าวมันจะเป็นไร
เอาไหม
ยังสิลบมาเศร้าอีก
มันพ่อใช่ไหม ได้ยินมาหูนั่นน่ะ
ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้
เออ
จะอ่อนแอ
เออเออเออ
มันไม่ง่าย
ขยันอดทน
เป็นคนต้องทนทำใจ
คัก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 เข้าท่าแล้วบาดนี้เข้าท่าแล้ว อันนั้นมันยานโพด
ชีวิตต้องสู้อย่างมานะ
ไม่ยอมแม้เจอปัญหา
โอ้ได้แล้วจังหวะนี้ดนตรีนี่แหละค่ะ
จะทำความดีที่พ่อสั่งสอนเอาไว้ แม้มันใช่
โอ้ยน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วเนาะอันนี้คักกว่า
ยานทุกวันเผชิญปัญหา
พลังพลังพลังหน่อย
นะ
เอาสิไปเศร้าอีกเรื่อง
เผชิญปัญหา
ออนไลน์
ไม่ได้
ไปหาบอกไว้ไว้กินเด้อ
เป็นคนแม่นทำใจ
นี่แม่
ได้เลยได้ไล่ได้คาราบาวได้บาท
นี่ละเอานี่ละเอาเพลงมีพลัง เอา คนใกล้ๆก็ได้สายตาสั่นเลยเนาะ เอา ยองบางมันลงไป จักไปยองบาง
เอาไหม
เอาลองรับหน่อยนะ
เอา
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่าง
มานะ
เอา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา
ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้โอเค
ก็ตบมือแน่ ตบมือแน่โอ้ยมือบ่ว่า
โอ้ยเนาะ
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างไม่แพ้ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ
ยอมแพ้ไปง่ายๆขยันอดทน
เป็นคนต้องทนทำใจ
ชีวิตต้อง จังสี่ละยายอยากฟังจังสี่ละ ฟังย่ามไหนเสาย่ามนั่นให้มันมีพลัง
สู้คือผู้ไม่แพ้ เคยคิดจะอ่อนแอไม่ยอมแพ้ไปง่าย
ขยันอดทนเป็นคนต้องทนทำใจ ชีวิตสู้ไปให้ได้ ก้าวไปแม้เจอปัญหา
เดี๋ยวท่อนเมื่อกี้เนี่ยตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย ที่เจ้าล้อมเมื่อกี้เนี่ย
ชีวิตต้องสู้อยู่
อย่างมานาไม่ยอมแม้เจอปัญหา
ไม่ยอมแม้เจอปัญหาศรัทธามั่นคงไม่นาน
ทนเป็นคนต้องทนทำใจแม่นว่า
จะทำความ
จะทำความดี พ่อสั่งสอนให้ไว้
วันนี้หากไม่ถอดใจสักวันคง
แต่เขาหัดฝัน
สักวันคงถึงฝั่งฝัน ขยี้เข้าไปเอง
ทุกวันเผชิญปัญหา
จะสู้บ่ยาน
สู้บ่ยาน
ตราบใด ตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย
สัญญาจะสู้ไม่ถอย
สัญญาจะสู้ไม่ถอย
ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจ
หากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ
ชีวิตต้องสู้คือ ชีวิตต้องสู้อย่างสุดท้าย
ใจสิขาดย้อน
คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาไรที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย
วันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย ขยี้กันไปฟังย่ำไหนเสาย่ำนั่นกำลังใจเสียใช่ไหม
ก็เป็น
ฟังกับเบิดกำลังใจ
พี่มานาค่ะที่อาจารย์แต่งให้นะคะ
เพลงมีกำลังใจก็ต้องเอาไป
มันบ่มวนบ่ให้กว่าเสาเนาะ
ครับครับครับจังหวะนี้แหละโอเคแล้ว
เร็วๆนี่แหละค่ะ
โอ้นี่มวนเลย
ว่าสู่บ่ถอย
เสียงต้องออกเสียงออกเสียงยังบ่ทันออกเสียงมาหน้า
เสียงมันนั้นออกมันต้องออกแน่แม่นบ่เสือพามาแม่นบ่โกอะไรแม่นบ่สร้างพง
เสียงยี่ท้องเอาเสียงออกจากท้อง เอาออกจากท้อง
ไม่แม่นบ่นะ เป้าน้ำยายเนี่ย
บัดนี้ลองยืน
โอ้โหนะ
ยืนอย่านั่งเอาลุงพลให้เรายืนบัดเนี่ยเอาอีกรอบนึงให้เรายืน
ให้เรายืนร้อง มันจังบ่ทับท้อง
เอามาในห้องทุบไป
ยืดออกขึ้นยืดอันนี้ขึ้นอีกนั่นนี่ยืดขา
เอาเสียงออกมา
เสียงงง
โอ้ยปั่นหมอลำมูเลยบัด
เอา เจ้าจิกาเจะของแต่บ่
อ๋อหางเครื่องน้ำแน่หางระบาดเนี่ย
ให้ยืนอยู่เฉยๆนะมานาต้องเต้นด้วย
หมูนี่เต้นน้ำแน่ให้เราได้มีอันนี้น้ำครับให้เราได้มี
จะสุภาพกันจกถุงบุยไร
เฮ็ดไปน้ำเต้นไปน้ำเด้อบัดนี้เด้อเอาแท้เด้อบัดนี้เอาอีหลีเด้อบัดนี้เด้อ
เอาในติ๊บเหนียวบ่
เอา
เอาติ๊บนี่
เอา
อ้าว ไป ยังอยู่บ่มีคนเบิ่งอยู่บ่
ชีวิตต้องสู้ผู้ไม่แพ้ไม่เคยคิดจะอ่อน
เนี่ยเอากล้องมาตั้งตรงนี้มัน
อดทนเป็นคนต้องทนทำใจ
เฮ้เฮ้
ไปให้ได้
เฮ้เฮ้
ไปแม้เจอปัญหา
ออกอย่างเงี้ยเสียงนั่นจงไปหาที่แตกกัน
ชีวิตต้องสู้อย่างมัน
ไม่ ยอมแม้เจอปัญหา
ก็ นั่น
หากไม่ถอดใจ
สักวันคงถึงฝั่งฝัน สู้บ่ยาน
ตราบใดตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญา
อย่าลืมหายใจด้วยเด้อ
ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจแม้ร่างกายเปลี่ยนไป
ทำเมื่อยดิ
ชีวิตต้องสู้
คือผู้มี
ชัย
ขอบคุณทุกกำลังใจมาไรที่
อะไรอ่ะ
มาอะไร
อะไรที่
มาอะไร
อะไรที่มอบให้
โอ้ยมาอะไรมาอะไรอยู่
มาอะไร
ล้อลิงไม่ใช่ล้อเรือ
มาอะไร
อะไรมาอะไร
อาจารย์
โอ้ยมาอะไร
บอกมาหน่อย มาไล่ที่หมอบให้มาไม่ใช่ให้มา
มาอะไรที่มอบให้
ที่หมอบให้มา
เอาแบบเสียงแบบเขาฟังย้ำใดมีพลังย้ำนั่นว่าแม่นฟังย้ำใดเสาย้ำนั่น
มาไล่ที่หมอบให้มา
บ่แมน
เอาก็
มาอะไรที่มอบให้มา
ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆพลังขยันอดทน เป็นคนต้องทนทำใจชีวิตต้องสู้ให้ได้
ต่อไปแม้เจอ
ปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา
ไม่ยอมแม้เจอปัญหาศรัทธามั่นคงไม่นานจะทำความดีที่พ่อสั่งสอนเอาไว้วันนี้หากไม่ถอดใจ สักวันคงถึงฝั่งฝัน ชีวิต
ต้องงับคำร้องเพลงต้องงับคำเพลงมีกำลังใจนะเจ้าว่าต้องเล่นลูกคอ มันมาเป็นเพลงเก่า
บ่ยานทุกวันเผชิญปัญหา
งับคำคือคาราบาวร้องจักบ่ คิดฮอดหน้าพี่แอฟไว้ เข้าใจบ่ได้ยินว่าโหนั่น เอาลอง มาตามมาแนมหน้ายาย
จะสู้บ่ยันตราบใดตะวันสอแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่
อ่านทุกวันเผชิญปัญหา ต่อย
ชีวิตของคนดิ้นรนสุดลมหายใจ
ใจ
หากแม้ร่างกายเสื่อมไปแต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาไรที่มอบให้
มาลัยมาลัย
มาไร
มาลัยที่มอบให้มา
มาลัยที่มอบ
รอลิง
บ่ไร
มาลัยที่มอบให้มา
มาลัย
ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย
ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจมาลัยที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ทุกท่านที่ท่านเมตตาวันนี้คนชื่อมหานาสัญญาจะสู้ไม่ถอย เอาออกมาจากขี้โพเจ้าคุณนะ ถอดออกมา
เสียง
พานลิ้นปีออกมาลูกคอ98สั้น9สั้นเจ้าน่ะออกมา
ลอง
ขยันมันออกมาคือเจ้าหากนี่นะ
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานาลองว่าดู
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา
อย่าบ่ต้องออม ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานาออกไปเลยนะ
ชีวิตต้อง
ออกไปเลยอ้าปากกว้างๆมานา
ไม่ยอมแม้เจอปัญหา
เออนั่นน่ะดังๆเลย
ศรัทธามันคง
เจ้าร้องเพลงนี่คือลักษณะเจ้ากำลังสิให้คนน่ะนะเข้าใจบ่ให้กำลังใจคนน่ะเข้าใจบ่
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา
ไม่ยอมแม้เจอ
ปัญหา
ศรัทธามั่นคงไม่นาน
นาย
ขยันอดทน
เดินหน้าดังเลยขยันอดทน มันบ่ออกมันอยู่คอมันออกจากท้อง ขยันอดทน